มัน
กินไส้ในมันก็ลูก
แต่นะแล้วส่วนมากเขาก็จะเอาไปประดับโฮมสเตย์รีสอร์ท
อืม
อันเนี้ย
จะเอาไหม
เอามาดูหน่อย
เอากลับไปบ้านเลย
เอากินเลยกินเลยเนี่ย
ต้นน้ำ
กินได้เหรอ
แล้วมันทำยังไงคะ
เราก็ไม่รู้นะเนี่ย
เดี๋ยวเราก็เทาะอีนี่ออก เรากินใส่ไหนมัน
ลองดูซิวิถีชาวบ้านเดี๋ยวลุงมีจะทำให้ดูนะคะ
เฮ้ยมันต้อง เทาะตอนนี้เลยเหรอได้เหรอ
ได้
อ๋ออ่ะ
อืมโชว์เลยลุง
เติมกันป่ะลุง
ฮะ
เติมกันป่ะ
ขวดใหญ่ขวดใหญ่
หมดไปแล้ว
ลุงยังแค้นพี่อ้วนอยู่
แกทำเราเสียเลยอ่ะ
เมียตายไม่เสียดายเท่าเราหัวเป็นไม่บอกให้
เออ
นี่
คนน้อยๆของฉันอุ้ยแต่ข้างในมันคืออะไรคะ
เนี่ย
ไหนอะ
แกนในเนี่ยที่เรากินได้อ่ะ
โห
อ๋อเหลืองๆเลยนะครับ
อ๋ออ๋อไอ้นี่คือกินไม่ได้
เออ
เนี่ย
อ๋อเราแกะตรงนี้ทิ้ง
เออแกะนี่ทิ้งออก
กินแต่ข้างใน
อืม
กินข้างใน
เดี๋ยวเรามาดูข้างในมันกันว่ามันเป็นยังไง
รสชาติเป็นไงลุง
แตะลิ้นก็พอไหม
มัน
เปรี้ยว
หวานหวาน
หวานหวานเหรอ
หวาน
เหรอ
หน้าตาหน้าหวานเนาะ
นี่ผู้ประสบภัย
ไม่ถ้าเราลิ้นแตะตรงนี้รู้เรื่องไหม
หวาน ฮะ
เราลิ้นแตะถ้าอย่างนี้รู้เรื่องไหม หรือเขา
มันกินข้างใน
ผู้ประสบ
ของกินก็ต้องอันเนี้ย
นี่ใช้มือจิกนะไม่
อืม
อันนี้คือเป็นวิถีชาวบ้านเลยคน
ต้องกัดนะ
ใช่
อะไรนะคนสมัยก่อนเนาะ
ใช่
เอาลุงเป็นคนสมัยก่อนใช่ไหมเนี่ย
คนสมัยก่อนใช่ไหม
ก็หาบซ้ำแล้วอ่ะ
เพราะมันไม่เค็มอ่ะ
ของ ฮะ
ไม่เค็มอ่ะ
มือเราเค็ม
มือเค็ม
มือเราป่ะ
เหรอ
มือเราน้ำเค็ม
เดี๋ยวรอบหน้า
นี่ลุงมีไกด์นำเที่ยวของเราเลย
เดี๋ยวรอบหน้ามาก็พาแขกมากินด้วยนะ
เออ
อืม
แต่อย่าทำเราเช่นผม
เออลองดู
อุ้ยแล้วมันกินยังไงล่ะ
อันนั้นแหละเคยไปเลย
อันเล็บจิกก็ได้
อันไหน
ถ้ากินคนเดียวก็เคยไป
กัดไปเลยกัดไปเลยเนี่ย กัดไปเลย
นี่ไงมา ใช้เล็บจิกเมื่อกี้ป้าจะบอกว่า
หนีหนีเลยหนีเลยหนีเลย
นี่ ใช้เล็บจิก
ว่ามันจะฝาดฝาดนะ
กัดไปเลยไม่ฟาดหวาน
หวานหวาน หวานหวานหวานนิดนิด
ไอ้แดงๆกินได้ไหมเนี่ย
ได้
นะ
ลองดูเออนั่นแหละนี่ตัวจริง
เออเอากัดเลยเออนั่นแหละ เป็นไง รสชาติ
มัน เนาะมันส่วนอาจจะนิดนึงอาจจะแบบที่มันอยู่ตรงเปลือกมันแต่มัน
อร่อยไหม
ไม่มีหิวน้ำเลยลุง
ฮะ
กินแล้วก็หิวน้ำเลย
ไม่
เออ
อันนี้ก็
นี่เรากินมันจะรู้สึกมัน
บริเวณนี้รอบๆมันก็จะประมาณนี้นะรอบๆ
มันจะมัน นิดนึง
กรอบ
กรอบๆเหมือนอะไรอ่ะ
ๆมีหวานนิดๆเหมือนกินหัวมันเลย
เหมือนกินหัวมัน นี่ลูกมันนะคะอันนี้
ต้นหนามเตย
นี่ต้นหนำเตยครับต้นหนำเตย
ต้นหนามเตย เป็นญาติกับสับปะรด
ไม่ใช่เลย
มันใกล้ๆ
ถ้าเรา
มัน
มันเหมือนถ้า
รูปเหมือนแต่รสชาติ
เออ
เอามาเราไม่กล้ากินเดี๋ยวลุงมีกินให้ดู
นี่ครับต้นหนำเตยนะ
เราจะเห็นใกล้ชิดเราต้องเข้ามาในอุโมงค์ตรงกลางเราถึงจะใกล้ชิดกับมันได้
มัน
ไม่งั้นมันถึงตามตลิ่งอ่ะเราอยู่ไม่ได้
นู่นวิวเขานู่นวิวอ้วนวิวเขาสวยดู
อืม
อันนั้น
เป็นไงลุง
เดี๋ยวเพลินอยู่นะ มันดี
เก็บภาพร้านในนี้เปล่าเนี่ย
มันเป็นอาหารที่ว่า เวลาเรามาหาของ
ในป่า
มา
ในนี่
ใน
วางปูวางอะไรอย่างนี้
ใน วางปูวางปลาเวลาเราหิวเนี่ย อันเนี้ยเป็นอาหารของเราได้เลย
ช่วยได้นะ อร่อยดี
ไม่ได้
กินแล้วไม่เมา
กินแล้วอยากเล่า
กินแล้วไม่เมา อย่าเหมือนน้ำที่ลุงมีกินเมา